สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆ ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร ก็สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาปล่อยงัวคือเก่านั่นล่ะ ก็สิมาเว้าเรื่องงัวเป็นโรคลัมปีสกินให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก็การป้องกันรักษาเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ก่อนสิไปฟังคลิปเบิ่งคลิปอันโรคลัมปีสกินก็มาฟังข่าวดีก่อนเด้อครับเด้อ ข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนื้องัวขุน บริษัทสปีดการ์ดเพิ่นรับซื้องัวจากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา เพื่อส่งขายต่างประเทศ เกษตรกรท่านใดอยากเลี้ยงงัวใหญ่ไว กำไรงาม เนื้อหลาย บริษัทสปีดการ์ดเพิ่นยังมีหญ้าโปรตีนสูงจากประเทศจีนไว้รองรับเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮา สปีดการ์ดยังต้องการตัวแทนจัดหาลูกวัวพันธุ์ชาโลเล่ บราห์มัน แองกัส เพียงแต่ท่านตกลงทำสัญญาสิได้รับเงินสนับสนุนจากทางบริษัท 5,000 บาททันที สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่คุณธราธร มาคศิลานนท์ หรือว่าแบงค์ หมายเลขโทร 0890696923 ไอดีไลน์ธนาธร69 พี่น้อง ก็สำหรับงัวผู้งัวที่มันเป็นโรคลัมปีสกินพี่น้อง เฮาสังเกตคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคู่มื้อวิธีป้องกันมัน ก็พ่นไล่แมลงแหน่ ก็เบิ่งงัวพี่น้อง ถ้างัวเฮามีแมลงมากัด พวกยุงพวกหยังนี่มันก็สินำเชื้อมาพี่น้อง เพราะว่าถ้าแถวพ่อแม่พี่น้องมีเชื้อโรคลัมปีสกินแล้วนี่ก็ฉีดวัคซีนมันก็บ่ได้ผล 100% เด้อพี่น้องเด้อ ก็มาต้องมาเฮ็ดวิธีป้องกันพี่น้อง ไล่แมลงแหน่ แล้วก็สุมไฟยามแมลงก็ฉีดยาไล่แมลงพี่น้อง ฉีดยาฆ่าพยาธิพี่น้อง ฆ่าพยาธิแบบภายนอกพี่น้อง แบบภายนอก แล้วก็ฉีดยาฆ่าพยาธิแบบราดหลังพี่น้อง เทราดหลังก็ได้ หรือว่าเอาเป็นยาที่ฆ่าพยาธิภายนอกเอามาพ่นพี่น้อง พ่นทุกมื้อก็ป้องกันมัน ถ้าป้องกันดีแล้วมันยังเป็นเด้อพี่น้องเด้อ มันยังเป็นอยู่ก็ให้เฮาซื้อยามาไว้พี่น้อง ซื้อยาอะม็อกซิเคน แล้วก็ยา โนวาซีแลน ยาสองตัวล่ะพี่น้อง ตามผมใช้มานี่ก็คือว่าใช้ได้อยู่ ของผมนี่มันเป็นทีแรกนี่ ตัวนี้พี่น้องนี่ ตัวนี้มันเป็นแฮง ก็ให้หมอเพิ่นมาฉีดยา ฉีดยาเก้าเข็มพี่น้อง ก็ยังบ่หายดี ก็ผมก็เลยไปซื้อยามาฉีดต่อ ยาอะม็อกซิเคนมาฉีดเบิดสามเข็ม แล้วก็หายพี่น้อง ก็หายอยู่ แต่ว่าตุ่มก็บ่ยุบ ตุ่มบ่เพิ่มนะพี่น้อง ตุ่มเก่าก็ยุบอยู่ หั้นบ่ทันได้ยุบคัก แต่ว่าหั้นงัวนั่นน้ำตาบ่ไหล อาการงัวนี่ดีขึ้น กินหญ้าปกติพี่น้อง กินหญ้าดีปกติ แต่ว่าให้โรคละเพิ่มไปบ่เพิ่ม ถ้าตัวอื่นเป็น ตัวอื่นเป็นก็ ถ้าเป็นตุ่มสองตุ่มให้รีบฉีดยาเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดยาทันทีเลย อะม็อกซิเคน แต่ว่าเฮาบ่ต้องฉีดยาแก้ไข้ดอกพี่น้อง โนวาซีแลนบ่ต้องฉีดได้ ถ้ามันบ่ไข้ ฉีดเข็มหนึ่ง ฉีดเข้าไปเลย ถ้างัวใหญ่นี่ฉีด 20 ซีซี ถ้างัวน้อยก็ฉีด 10 เอาตามขนาดของงัวเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดยาป้องกันไว้ มันสิยุบทันทีเลย ถ้าเฮาเห็นเม็ดน้อยๆ น้อยๆ นี่ เป็นหลายๆ ก็ซ่างพี่น้อง ถ้าฉีดยาสิยุบเลย เข็มหนึ่งเข็มสองแค่นั้นพอได้ผลเลยพี่น้อง ถ้ามันเป็นบ่แฮงนี่ ฉีดแค่สองเข็ม ถ้าเฮาเบิ่งสังเกตเบิ่ง ถ้ามันมีตุ่มผิดสังเกต ตุ่มน้อยๆ ที่หลายๆ เลยมีตุ่มบ่เคยมีจักเทื่อนี่ ถ้าเห็นนี่ ให้พ่อแม่พี่น้องฉีดเลยพี่น้อง อย่างผมนี่มันตุ่มมันหายแล้ว แต่ว่ามันก็ยังบ่ยุบคัก หม่องมันแตกก็มี แต่ว่าก็บ่หลายพี่น้อง ก็ฉีดเองพี่น้อง บ่ต้องรอหมอ รอหมอก็ต้องฉีดยา ก็คือหมอฉีดนี่เพิ่นก็เอาเข็มละ 100 คันเพิ่นฉีดยาก็ต้องใช้สามเข็มพี่น้อง สามเข็มนี่ก็เบิดไป 300 ถ้ามาสามมื้อติดต่อก็เบิด 900 ถ้าเฮาไปซื้อยามาเองนี่ มาฉีดเองนี่ ก็เบิดบ่หลายพี่น้อง ยาตัวนี้เขาก็ใช้คือกันพี่น้อง เขาก็ใช้ยาหลายตัวอยู่ แต่ว่าตัวนี้ผมเอามาใช้ถือว่าได้ผลดี มันเป็นยาต้านเชื้อพี่น้อง เป็นยาบ่แรง บ่รุนแรงดอกพี่น้อง เป็นยาบ่แฮง ฉีดงัวมานลูกก็ได้พี่น้อง ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ของผมเป็นตัวหนึ่งน้อยๆ เกิดได้ประมาณ 2 เดือน เป็นตุ่มเต็มเลยพี่น้อง ผมฉีดยาเข็มเดียว รู้สึกว่าใส่ 5 ซีซี มันตัวน้อยพี่น้อง ฉีดเข็มเดียวยุบ ยุบก็บ่ยุบเบิดคักดอก ก็ยังเม็ดนิดหน่อยอยู่ แต่ว่าผมสิซ้ำอีกเข็มหนึ่งก็คือสิหาย ถ้าโรคตัวนี้พี่น้อง มันก็บ่แม่นอย่างร้ายแรงดอก แต่ว่าเฮารักษาทัน ให้เฮาใส่ใจเบิ่งงัวเฮาคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าเบิ่งคู่มื้อ ถ้าเฮาบ่เบิ่งคู่มื้อแล้ว ดนๆ จั่งมาเห็นนี่ มันสิเป็นอันหลายๆ ตุ่มล่ะพี่น้อง มันสิเอายาก ฉีดยาก ฆ่ายาก รักษายากพี่น้อง ถ้าเป็นตุ่มสองตุ่มหรือว่าตุ่มน้อยๆ เป็นผื่นตุ่มหลายๆ นี่ นำผื่นคอมันนี่ ฉีดเข็มเดียวนี่ยุบพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้มันเป็น มันลงขาพี่น้อง ขาบวม เดี๋ยวนี้หายแล้ว หายดีแล้ว กินยาดีแล้วพี่น้อง กินยาดีแล้วตัวนี้ บ่เป็นหยัง ก็คือว่าตุ่มมันก็ค่อยค่อยหายไป นั่นพี่น้องเห็นบ่ขาน่ะ ขาเปื่อยเป็นหลุมน่ะ เป็นหลุมน่ะ บ่ได้เซาง่ายๆ เด้พี่น้อง ขานั่น มันสิค่อยดีขึ้น ก็คือดีอยู่พี่น้อง ก็ลักษณะคือดีอยู่ ผมก็ใส่น้ำหมัก EM ยาน้ำหมัก EM นั่น ฉีดเข้าไปใส่ แล้วก็บ่ได้ใส่ยาหยังเด้พี่น้อง มันค่อยแห้งไปเรื่อยๆ ของมัน ถือว่าบ่มีหนอน ก็หายพี่น้อง หาย ตัวหนึ่งพู้นน้อยๆ ตัวน้อยๆ ไกลๆ พี่น้อง ผมสิพามาเบิ่ง เป็นแฮงตัวนี้ แต่ว่ามันหันเป็นตุ่มน้อยๆ พี่น้อง เป็นหลาย เพิ่งเป็นตัว เพิ่งเป็นมื้อแรก ผมฉีดยาเข็มเดียวยุบเลยพี่น้อง ฉีด 5 ซีซีพี่น้อง นี่ตัวนี้ ตัวนี้น้อยนี่พี่น้อง มันเป็นทีแรกนี่ปืดเต็มตัวหนึ่ง บัดผมฉีดยานี่มันก็ลดแล้วพี่น้องนี่ หายละ บ่มีตุ่มแล้ว ลดลงละ แต่ว่าก็สิซ้ำให้หมออีกจักเข็มก็คือสิหายพี่น้อง นี่ล่ะจึงมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าโรคอันนี้มันก็บ่แม่นว่าโรคร้ายแรง ถ้าเฮารักษาทันเด้อพี่น้องเด้อ คันรักษาทันบ่ร้ายแรงเด้ นอกจากเฮาบ่ใส่ใจ บ่รัก บ่เบิ่ง บ่เบิ่งยามมื้อเช้า เบิ่งคู่มื้อ คันเฮาบ่เบิ่ง เฮาปล่อยให้มันเป็นหลาย เป็นพืดเต็มโตละบาดนี้นั่นน่ะพี่น้อง ยามันสิเอาบ่อยู่ คืองัวผมนี่เป็นอยู่ แต่ว่าก็เป็นบ่หลายโตพี่น้อง เป็นโตสองโต เพราะว่าผมฉีดน้ำหมักแน่ ฉีดยาไล่แมลงแน่ ก็ฉีดน้ำหมักนั่นฉีดคู่มื้อ ของผมฉีดคู่มื้อ เพราะว่ายุง ผมบ่มีมุ้ง นี่เป็นแค่ตัวเดียวนี่ หมู่นั่นก็บ่เป็นพี่น้อง ถ้ามันเป็นก็ตุ่มหนึ่งสองตุ่มฉีดยาเลย ผมบ่ปล่อยให้มันอันนั้นเป็นหลายเด้ คือแม่นี่ก็ปกติพี่น้องนี่ปลอดภัยนี่ ทุกตัวปลอดภัยเบิด ผมเป็นสองตัวพี่น้อง เป็นงัวแม่แดงนี่แหละ กับงัวน้อยตัวเมื่อกี้ที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ล่ะเป็นนะ ยาอย่าให้ขาดคอกเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาไว้เตรียมไว้เลย เตรียมการไว้เลยยานี่ บ่ต้องรอให้หมอพี่น้อง ฉีดเองก็ได้ ฉีดเข้ากกคอมันนี่พี่น้อง กล้ามเนื้อมันนี่ คันรุ่นนี่ฉีด 20 ซีซี ถ้าปล่อยให้มันเป็นหลายละบาดนี่ มันรักษายาก หมอก็เอาบ่อยู่เด้พี่น้อง ส่วนมากที่ผมไปเห็นมันตายมา ที่ตายมานั่นก็คือปล่อยให้มันเป็นแฮงพี่น้อง ปล่อยให้มันเป็นแฮงแล้ว บาดนี้ยาเอาบ่อยู่ คือมันเป็นแฮงแล้วก็ เชื้อมันกระจายไปทั่วตัว คือคล้ายๆ มะเร็งน่ะพี่น้อง มะเร็งระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 2 นี่ก็ยังปัวหายพี่น้อง ระยะเริ่มต้นนี่ คันเป็นระยะสุดท้ายแล้วนั่นปัวบ่หาย โรคอันนี้ก็คือกันพี่น้อง คันปล่อยให้มันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว โอ้ย มันเอาบ่อยู่ ผมไปเห็นหลายหม่องตาย คอจนบวม เพราะว่าเพิ่นปล่อยให้มันไข่ขึ้น เพิ่นบ่สังเกต เฮาก็ต้องเฝ้าระวังคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้าระวังคู่มื้อ ก็คอยเบิ่งงัวเจ้าของนั่นล่ะ เฝ้าเบิ่งตลอด ของผมแม่นี่ แม่นี่มีตุ่มเดียวพี่น้อง นี่กำลังสิแตก กำลังสิหลุดออกนี่ บ่ลามไปใส่ไผ ใกล้สิหลุดแล้วนี่ ถ้ามันหลุดออกก็รักษาแผลแล้วก็แล้วพี่น้อง หาย ถ้ามันเป็นแล้วมันบ่เป็นอีกดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวัคซีนในโตมัน คือในคอกนี่ก็ปลอดภัยอยู่ ถ้ามันเป็นมาผมก็บ่ย้าน เพราะว่าผมรู้จักวิธีรักษาแล้ว เป็นตุ่มหนึ่งสองตุ่มผมตำยาเขาก็หายภายในมื้อนั้นโลดพี่น้อง ก็มาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ